จะกินจะบอกเป็ดไก่
สบายดีท่านผู้ชม
หมู เขาคิดว่าเข่า หมู
ข้าวพี่น้อง
มันจ้า
ข้าวเที่ยงน้ำกัน หลังจากเลิกโรงเรียนมา
ก้อยหูพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวน้ำกัน
เมนูเด็ดอ่ะโชว์ใกล้ๆนะ
ก้อยหูควายพี่น้อง ตำหมักหุ่ง
ผักสดๆทิบเข้ามาครับ
แซ่บๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอามักถั่วแห่ลงมาในเด้อผู้อยู่เทิง แก้วเอิ้นนะแม่มึงนะ
เออใจหอดใส่แล้วเป็นอะไรละ
จ้า
แล้วแล้วตัดบ่ค่ะ
จ้ะ
ขึ้นไปนั่งแม่แม่มึงรับแล้วนะ
กูว่าคุณตัดมันว่าเมื่อกี้ลงจากมือกู ยามันฉีก
อุ้ยอีก เมื่อยดิ
หากันยิบสองมือทันทีจับ
มามามา บอกว่าดีเก่ง
อย่ามันจี้อย่ามันจี้
เก่งอยู่
ขึ้นมาหมดแหละ
มาเด้อจ้า
บิมไม่แม่บิมสบายดีนะพี่น้องกว้างวาย
ไปใช้ล่ะ เอ้าอันนี้ค่อยไปขึ้นไปทิ่ม
เขามาจ้ะ
โอ้ตัวเองหาใส่ถ้วยใหญ่เฮ้ย
เดี๋ยวมันยังกินสบาย
เอามาใส่ถ้วยน้อย
เด้อถ้วยทั้งหลังจ้ะ
มาแหละ
อ่ะๆเป็นมาแหละ
มามามาใส่หม้อใหญ่มันยัง กินสบาย
แดดตำหู สีแดงไข่ค่ะ
เอา
มาเด้อลูกหลาน อ่ะอนามัยอนามัยปัดกวาดเฮือนชาน
จุดจ้า
คนคนได้ชมของ
สมอะไรเนาะเค็มๆแซ่บแล้วนะทวีตค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปบางกล้อง พี่แขกมานั่ง มากินมั้ย
เอาลูกอิ่มแล้วบ่
สาวมาเห็นแล้ว
กินข้าว กินข้าวลำป้ามา
หืม
เจ็บหัว
มันว่าเพิ่นก่อน
จัก
เจ็บหัว
เอา
ปากน้องแปะอ่ะ
ไอ้เบม
อย่าอื่นมันเอาแผลมัน
เบม
งำงำ ลงมาลงมา
อ้าวบอกอ้ายอ่ะ
กลับบ้านจุ่ม
เอาไหม
ตกเก็บเอา
คนตกนะ
ก็เก็บเอาแม่เนาะ มีแต่คนขี้ดื้อไปหน่อย
มาเด้อ
โอ้เพลงชูงอะไรเนาะว่าปวดเหี่ยวอีแม่ค่อยปวดเหี่ยวอ่ะ
มากินข้าวมั้ย มาไม่พอกินข้าว
มาแน่
เอากินอิ่มแล้ว
มาแน่ยางไปเอาลงแน่
เพลงชูงอะไรอีแม่เอ้ยค่อยปวดเหี่ยว
ปะมือ
อืม
ค่อยปวดเหี่ยวมาหอดมันแล่นไปเหือนปลา ปลาทุก มันคนละใช้กับโตเด้อ
มากินข้าวป้ามา
มาแม่พอ
มากินอิ่มเลยเด้ ไอ้บัวถึงโอ้ยชมพอดี
มาเรื่อง
บอกอืม
ตกนะ อย่าพักกันดื้อนะ
อีละอิ่มละ
เอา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 ลูกกูมาเนี่ย
อืม
มันอยากมา
เอา
เข้ากล้องมาสบายดีกล้องเนาะ
สบายดีกองดู
สบายดีกล้องแน่
นั่งลง
สบายดี เขาบาลาเห็นคุณ
อย่าจับได้
เอีย
อย่า
อีแม่ขอกินอยู่อาแกเห็นแต่แม่แว่น
เอาอย่าจับสิ
ไม่ได้ขาว
อย่าจับมันไป
ละใส่น้ำจะเอาลงให้ละ
อ่ะแต่คนปีนก็จะขึ้นดำให้หน้านี่
น้
น้ำมาลงกะ
อย่าบายมันเด้อ
ฮันน้ำลาตั้งฮัลโหล
ยุดแล้วบ่
ลูกสาวก็ได้เนาะ
แห้งแล้วเนาะท่านผู้ชม
ทำไม
อะไรหัวอะไรจะหัว
ยังสบายดี อ้าวโย โดดใส่โดดมอนี่เห็ดเลย
มีน้ำมานะนะ
อ่ะ
เจ้ากินข้าวกับหยังวะ
แตกคิวแตกคิวแตก
บอกเลยไหมกินข้าวกับแกงเขียดน้อย
คิวแตกคิวแตกคิวแตก
กับ
คิวแตกคิวแตกคิวแตก
แกงยอดอ้อย
ไปการอีกแล้วบ่
ไปการแต่เมื่อวานนี่บอกไปการพอจะไปการ
คิวแตกคิวแตกคิวแตก
ได้บ่หลาย
คิวแตก
คันเฮาไปแล้วได้อยู่พอไอ้เจ้าแล้วพอกินละมาแล้วนะ
คิว
พอแกงมาดึงแล้วแม่นมาเราไปช่อ
แดง
เฮาพัดไปพัดจากได้หลายๆ
แดง อย่าละอย่าละ
ชำนี้พอแกงบาดนึงแล้วเมื่อได้แล้ววะ
น้องชื่อก็ไผ่
หาไปเก็บมา
อืม
ชื่อก็ไอติมบ่
เฮาปัดแหงเฮ็ดลายไปแหงอย่าเก็บ เพิ่นบ่ได้ พอกินแล้วเป็นเมื่อโลด
หยุดแล้วไปจ้ะ กล่อง แถวบานหมามัน
ชื่อดอชื่อดอชื่อดอ
มาสู่ตกกล้องแล้วตัว
จ้าโอ้ยอย่าดื้อเวินไปเวินมานะ
เอาชุน
อย่าจับ ตกให้เป็นโทษเด้อ อีพ่อโตหาเงินมาใช้หนี้แล้วแหละ บ่จักโทรศัพท์บ่จักกัน คากองอีกล่ะเอ้ย
จักหวยแขวอีกเนาะโอ้โต๊ะจะหัวแขว
สวัสดีสวัสดี
เศร้าได้จ้าเอ้ย
แต่พาไปหยิบ
มาแล้วแม่มากินข้าวนี่
มันแลนมาแต่พี่ตัวเจ็บหัวคือว่า
ใคร
อ้าวตักมันรอบเองอ่ะ มาเข้าใจภาษามัน
จ้า
เฮ้ย มันหาแฟนมาอยากมาลิ้น
ปูกับข้างค่ะ แข็ง มือแช่น้ำเกลือ
ได้องสี
ได้หักสุ่มไปร้อย
เอาขึ้นเรียบร้อย
ดูเจ็ดดูเจ็ดดูเจ็ด
บดมาสั่นพี่น้องเลย ก้อยหูก็
ตำหูก็แซ่บ
ดูเจ็ดดูเจ็ดดูเจ็ด
หาแซ่บอยู่ แซ่บเนาะขอเฮ็ดแซ่บเนาะ
โอ้
แต่ว่าเมื่อยย่ำ
มานั่งพี่ลูกมา
ต้องแช่น้ำเกลือมันจะ
ป้ามือนอนไปละป้า
ทอดจำสิบด
ละเล่นอยู่ในแม่มือนอนเด้อ อาลีได้
ไอ
อ๋อเหรอ
อาลี
โอเคเจ้า
โอเค
แซ่บยังจะไปจีมา หวานหวาน
มันมา
กับ
บอก
กับกับ
พัดกระแซบอยู่
เด็ด
โอ้ยก็ต้องกินลองลอง
พัดใส่ซีนหมูซีนหมูก็ได้
มันจะรู้รสชาติ
ผักกันจอง
หูแล้วรสชาติมันขม
อืมไม่ขม
กลมๆหวานๆได้แซ่บได้
งาเจลจะกิน
ไปเอาใช้ผักกันจองเนี้ย
ผักกันจองปิ้ง
มัน ดง
เออ
น้ำเพียงเพียงอยู่ปอนลง ปอนลงไปเอา
เอามากินน่ะงามมาเลยน่ะ
แม่ แม่
งามอยู่ตามสะพานก็มี
แม่
อ่ะอย่างลูก
แม่แม่
ไข่ลูก
ใครจะจำ
กับเขา
นางปีหน้าใช่กัน
อ้าวไข่กับตำมะฮุงว่ะเห็นได้ปะเนี่ย
มวย มวยลาว <laughs> มวยลาว
ยังตำมะฮุงด้วยค่ะ
มวยลาว
ไม่อยาก
เอาไปแบ่งกัน
เอาเพิ่นก็เออ
โอ้ หมูประทันปั้นกะ
จับ อีจ้าหมูมันจับเออ
เจ้าเจ้าเราลืมแล้วจ้ะ
อุกแน่
มาให้น้องไงลูก
ให้น้องนะลูก
อุกแน่เฮา
อันนี้
ทุญาเอาแน่ทูขอบใจ
ไม่ได้คออีกแน่มึงจับลูก
นักเลงอะไรได้ลูกเฮานะพี่ลึกอะไร อุ้ย
บ้า
เฮาว่ามันบ่บ่ตายหิวดอกอันตายยังเขาตีหัวมันนี่แหละ
เขาก็ดึกหา
อย่าเฮ็ดเด้อเธอน่ะเด้อหมู่ปั่นจังเอาเด้อคันชันละคอก่อน เข้าใจบ่
ไอ้
เฮ็ดรถมือมันติ๊บติ๊บติ๊บก่อนดิ
เอ้ยได้ว่า เราจูว่า เราจูไม่ฟังเราไปกินกับเปียกมากนะ น้ำไอ้จีนนะ แต่ว่าไปมันเห็นมันเกาะก็บอกบ้า ก็แบ่งให้ด้วยให้สักแน่บ่แม่นว่าเขาไปเห็นแล้วที่สดกินโหลด
เอ๊ะ มากันเลยได้ภาษาตัว อ่ะ
จะเอาให้จักก้อนเขาก็ต้องกินเพิ่นว่า
เราอยากกิน
แม่นผู้ใด
กิน
แก้ว
เออ
แม่เพิ่นว่าว่าไปมึงเห็นเขากินกับเปียกมึงตอกให้เขาสิบ่
อ่ะอ่ะดู อ่ะดู อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะเออยัง
เอาเอาถ้วยเอาจานมาแล้วก็ตักเส้นออกมาให้เพิ่นอธิบาย
ยังนะ
แบ่งมาให้กักแน่
อ่ะหมดละ
บ่ได้เมื่อติ
เพชรพี่น้อง
หรือว่าเอามือซะ
พ่อเด้อเด้อ
มือใด
เอามือทิศนี่แหละ
เจ็บ
คันเห็นเมื่อกับเมื่อน้ำกันค่ะไปสวรรค์มือได้สะ
นั่งดูดิเห็นเด้อ พ่อมือ
ไปสวรรค์กับเบิ้งมั้ง
เตะมือ
ยาวมานอนปะลูกปะ
ดึกละดูเต้นบ่บ่ดี
เต็ม
เอาลง
เตะ
เอาลงนะเอาลงลูก
แต่มืออื่นไปชื่อเอาอยู่
มันอยากลงเลยเนาะเอ้า
บุญมาผู้ไว้
ตลาด
เออเธอบอกอายเอ้ยกระตูเพิ่นนี่
บ่ได้อยู่ดอก
ไง
อืม
ไม่เอาหน่ะ
เอ้ยบิมกับเอ้ยบิมกับไอ้เจ้านี่ได้ครึ่งหนึ่งของมัน
ต้องเมื่อนะถึงจะผิด
เอ
ได้ครึ่งหนึ่งของบักอาย
เอได้เอ
เป็นมือได้สะ เมื่อเดียวกัน
เชื่อ
วันเสาร์
ชนกัน
เจ็ดเจ็ด
หัวชนกันอย่ามา
เจ็ด
เอาหัวชนกันอย่ามา
เจ็ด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 
บักอายชนนี่อีลางายต่ำมาได้นี่
เมื่อต้องการบ้าน
เสียงหัวเลย
ติดน้ำบุญเราตั้งแต่
ไข่นี่ก็ซื่อๆอยู่ตู้ใส่เกลือบ่ได้ใส่แป้งนัวเลย
พอแต่มันแหน่
อ่าน่ะ
จับตีหัวเลย
ยกกลมลงมาฟาดนะ
<laughs> หมายความว่าเพิ่นอาจจะเอาหัวชนกัน
เอาเพชรหวดนี่เพชรนะมะใส่หลาบป้ามันขึ้น
เอาหัวชนกันดูค่อยๆค่อยๆ
หลาบประตูมันขึ้น
คุณลงมาแต่
เดี๋ยวๆๆๆ
ป้าไปทำชื่อเลขอยากไปซื้อเลขให้แม่นะ
อืม
นางรัดเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะ เราถามอยู่พวกนั้นบ่มีผู้ซื้อเลขบ่
แต่บ้า
เราขายเลขอีกแล้วนางรัดนะ
ว่าเมื่อชื่อเลข
สี่โมงมันเหรอ
แม่ไปซื้อเลขอยู่ไส
ชื่อป่า หาโมง ไปกินแค่น้ำหมวกไป
อีแม่ไปซื้อเลขอยู่ไส
โอ้โหออกหกโมง
ซื้อเลขอยู่ไส ซื้อเลขอยู่ไส
นี่ครับ
แม่
อืม ขออภัยด้วยพี่น้อง
เผ็ดเด้
ลาผู้ชมกับไก่ก่อนเด้อมาเลิกกินข้าวนำกัน มึงทันอิ่มเนาะ
บ่แล้วอะลูกเฮาอะบ่แล้วอะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม ปิดคลิปนะ
บ๊ายบาย อย่า
ถึงหวยรวยเลขเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ดีมีแห้งมาสุขุนคนบ๊ายบาย